เรื่อง ก็หนูรู้ว่าพี่ชอบ ตอนที่ สิบหก ปลอดภัย แสงจากไฟฉายที่ส่องกระทบใบหน้าทำให้ยกมือขึ้นป้องกันดวงตาโดยอัตโนมัติ จนกระทั่งแสงนั้นลดต่ำ ผมจึงได้กระพริบตาเพื่อปรับสภาพการมองเห็น ภาพของคนตัวเล็กที่ยืนด้านหลังเจ้าหน้าที่อุทยานที่ผมคุ้นหน้า ทำให้ผมก้มตัวเอามือค้ำเข่าแล้วถอนหายใจออกมาดังๆอย่างโล่งอก น้องปลอดภัยดี ก้อนเนื้อในอกด้านซ้ายยังเต้นโครมครามเพราะแรงวิ่งเมื่อครู่ บวกกับความกระวนกระวายที่ต้องตามหาอีกคน แม้ตอนนี้จะเจอแล้วแต่ก็ยังรู้สึกเจ็บที่หัวใจอยู่ดี ไม่กล้าคิดเลยว่าถ้าน้องไม่อยู่ตรงนี้จะทำยังไงต่อไป เอ้า นึกว่าใคร ไปไงมาไงล่ะเนี่ย ทำไมนัดดูที่ทางกันดึกๆดื่นๆ เบลคงจะบอกเจ้าหน้าที่ว่าเรามาสำรวจพื้นที่ตามที่ผมสอนเอาไว้ ผมรอให้ตัวเองหายใจหายคอได้สะดวก แล้วยืดตัวขึ้นยืนตรง หวัดดีครับลูกพี่ พี่เข้าเวรคนเดียวเหรอครับ ทำไมไม่เห็นใครเลย ผมพยายามควบคุมเสียงให้เป็นปกติ มองเจ้าหน้าที่สลับกับคนที่ยืนปากคว่ำเหมือนจะร้องไห้อยู่ด้านหลัง อยากกระโจนเข้าไปกอดใจจะขาดแต่ก็ต้องอดทนไว้ ทั้งสถานะที่เป็นอยู่ และเกรงว่าเจ้าหน้าที่เขาจะผิดสังเกต ไอเด็กที่เข้าเวรด้วยดันปวดท้องกระทันหันนะสิ นี่ก็ทิ้งป้อมร้างไว้ตั้งแต่หัวค่ำ ผมก็เพิ่งมาถึงเนี่ย อ๋อ ครับ จะเข้าห้องน้ำเหรอ ไฟมันเสียนะ ปกติกลางวันก็แทบจะไม่มีคนมาเข้า กลางคืนก็มีแต่พวกเจ้าหน้าที่กับพวกหาของป่า เลยไม่ได้ลงมือซ่อมกันสักที ผมจองซ่อมไฟห้องน้ำสาธารณะนี่ไว้ในใจแล้วหนึ่ง ว่างเมื่อไหร่จะลากลูกน้องมาทำให้แบบทันทีโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย งั้นผมขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับ ครับ ตามสบายตามสบาย แล้วนี่เพื่อนคุณใช่ไหม ยังไงผมกลับป้อมก่อนนะ หากาแฟดื่มซะหน่อย ลากเวรยาวถึงเที่ยงพรุ่งนี้เลย ถ้าอยากเอาด้วยก็ตามไปนะคุณ ขอบคุณมากลูกพี่ เดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วผมเดินไปหา ได้ได้ได้ เจ้าหน้าที่เดินออกไปแล้ว เบลยังอยู่ที่เดิม จากมุมนี้ผมเห็นหน้าน้องไม่ชัดเท่าไหร่ เพราะลดแสงจากไฟฉายไว้เพียงระดับเอว เกรงว่าน้องจะแสบตา ไม่มีคำพูดใดๆเล็ดลอดออกจากปากเราสองคนนานนับนาที น้องยืนเม้มปากมองมาทางผม ตาคู่สวยเป็นประกายระยิบระยับเพราะน้ำตาที่เอ่อคลออยู่เต็มเบ้า ผมค่อยๆเดินเข้าไปใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ ยับยั้งชั่งใจอย่างที่สุดที่จะไม่ล้ำเส้น แม้ใจจะต้องการมากแค่ไหน ต้องการดึงน้องมากอดไว้ให้จมอก ให้สมกับความโล่งใจที่เห็นน้องปลอดภัย หิวไหม คำถามแรกที่ผมพูดออกไปได้ พร้อมกับรอยยิ้มจาง อึดอัดใจเหลือเกินที่อยู่ในสถานะที่ทำอย่างที่ใจต้องการไม่ได้ อืม หิว เบลตอบกลับพร้อมน้ำตาเม็ดเป้งที่ไหลลงอาบแก้ม เสียงสะอื้นเล็กๆบีบหัวใจจนผมเกือบจะเผลอกระชากเจ้ากระต่ายน้อยของผมมาจุมพิตเพื่อกลบให้เงียบ หิวขนาดต้องร้องไห้เลยเหรอ หึ <laughs> ผมฝืนหัวเราะให้บรรยากาศมันดีขึ้น ระยะห่างที่เรายืนอยู่ห่างกันไม่ถึงหนึ่งเมตร แต่ทว่าเหมือนอยู่ไกลคนละขอบโลก ทำไม ทำไมไม่กอด กลัวมากเลยนะ พี่เหนือ กอดสิ กอดเบลหน่อย ริมฝีปากบางสั่นระริก ใบหน้าสวยเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไหลลงมาราวเขื่อนแตก ร่างเล็กๆยืนโคลงเคลงคล้ายจะทรงตัวไม่อยู่ ในขณะที่ผมเจ็บแปลบที่บริเวณหน้าอกจนต้องกั้นหายใจ กูอยู่นี่แล้วไง อยู่กับมึงแล้ว ไม่ต้องกลัว ผมทิ้งความผิดชอบชั่วดี ดึงคนมีเจ้าของเข้ามาไว้ในอ้อมกอดอย่างที่น้องร้องขอ เบลร้องไห้หนักกว่าเดิม อกเสื้อผมชื้นแฉะจากน้ำตาคนขวัญเสียจนผิวเนื้อด้านในสัมผัสได้ <laughs> ไม่เคยเห็นเบลอ่อนแอขนาดนี้ ทุกครั้งที่เจอกัน น้องเหมือนปีศาจตัวน้อยๆที่รู้เท่าทันคนตอบกลับและต่อสู้ในแบบที่ไม่ใช่คนอ่อนแอ พอมาเป็นแบบนี้ผมก็ทำตัวแทบไม่ถูก ขนาดตอนดื้อดึงผมยังอยากที่จะปกป้องไม่ห่าง แล้วตอนที่ขวัญเสียเปียกปอนแบบนี้ผมจะไปเหลืออะไร ให้ใช้ทั้งชีวิตปกป้องก็ทำได้โดยไม่มีเงื่อนไข โทรศัพท์อยู่ไหน แล้วทำไมสายถึงตัดไปแล้วโทรหาไม่ติดอีก แบตหมดเหรอ หลังจากกอดกันอยู่นานจนน้องเริ่มสงบ ผมก็คิดประโยคคำถามที่จะทำให้สถานการณ์ดูปกติมากขึ้น ไม่อยากให้น้องมีภาพจำว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเลวร้ายติดตัวไป เบลเองก็เหมือนจะเริ่มรู้สึกตัว ยกหลังมือขึ้นปาดน้ำตาให้ตัวเองและหยุดร้องไห้ ตอบคำถามผมโดยเลือกที่จะไม่สบตา ตอนวางกดผิด ตกใจที่เห็นคนเดินมา แล้วโทรศัพท์มันร่วงหลุดมืออยู่ใต้คอนโซลรถ คงไปโดนปุ่มเปิดโหมดเครื่องบินอะ น้องอธิบายพร้อมโชว์โทรศัพท์ให้ดู ผมไม่ได้ติดใจสงสัยอะไร อีกทั้งโทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงผมก็สั่น คงจะเป็นข้อความแจ้งเตือนว่าหมายเลขปลายทางติดต่อได้แล้ว รอตรงนี้นะ กูไปฉี่ก่อน ไม่เอา เดี๋ยวเข้าไปเป็นเพื่อน กลัวผีเหรอ อย่าพูดสิ ทีตะเวนนอนโรงแรมคนเดียวไม่เห็นกลัว มากลัวอะไรตอนนี้ ผมแซวคนตัวเล็กที่ย่นคิ้วเข้าหากัน พร้อมตวัดสายตามองรอบๆเหมือนระวังภัย คุณทรงยศเขาบอกว่าอาจจะมีเสือหรือช้างป่าออกมาก็ได้ คุณทรงยศ ผมทบทวนชื่อที่น้องพูด และก็นึกได้ว่าคงเป็นชื่อของเจ้าหน้าที่คนนั้นที่ผมเองก็ไม่เคยถามสักที แม้จะเคยคุยกันแล้วสองสามครั้ง เห็นป้ายชื่อที่อก งั้นก็เข้ามา อ้าวนี่ ถือไฟฉายไว้ ผมเดินนำน้องเข้าไปในห้องน้ำที่ไม่ได้สะอาดเท่าไหร่นัก แถมยังคับแคบจนน่ากลัว ด้านในมีโถฉี่แค่โถเดียว และห้องส้วมอีกสองห้อง เมื่อกี้มึงยืนฉี่ตรงนี้เหรอ อืม แล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาด้วย อือฮึ เบล มึงเป็นบ้าหรือไง ทำไมอ่ะ เออ นั่นสิ เป็นผู้ชายก็ต้องยืนฉี่ มันแปลกตรงไหน ผมพ่นลมหายใจออกมาเพื่อช่วยให้สงบสติอารมณ์ น้องมันควรต้องรู้ว่ามันต้องรักนวลสงวนตัวมากกว่านี้ถึงแม้จะไม่ใช่สาวน้อย แต่ขนาดตัวก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ สงบปากสงบคำไปตามระเบียบ เพราะจะหวงก็ไม่รู้จะเอาสิทธิ์ตรงไหนไป ส่องไฟมาตรงนี้ให้หน่อย เดี๋ยวเล็งไม่ตรงโถ ผมแกล้ง จะแอบดูก็ได้นะ เห็นจนเบื่อ เบลกระฟัดกระเฟียดส่องไฟให้แต่เบือนหน้าหนี ผมหัวเราะในลำคอ ไม่ใช่เพียงเพราะเอ็นดูท่าทางนั้นของเด็กหน้ามึนเพียงอย่างเดียว แอบเวทนาตัวเองเหมือนกัน ที่ไม่ใช่คนที่จะสามารถหยอกล้อถึงเนื้อถึงตัวน้องได้อีกแล้ว แม้ว่าที่ผ่านมาผมจะไม่ใช่ผู้ชายที่ใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมต่อต้านและไม่มีวันจะทำคือแย่งคนรักของคนอื่น ผมไม่นิยมคบหากับคนมีเจ้าของ และผมก็มั่นใจว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของผมได้ในตอนนั้น ถึงมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องการแค่ผลประโยชน์บนเตียงก็ตาม ผมจะเช็คเสมอว่าคนที่ผมเข้าไปเกี่ยวพันไม่มีพันธะกับใคร ผมไม่อยากให้เลเวลความเร็วของผมเพิ่มขึ้นในเรื่องศีลธรรมการผิดลูกผิดเมียชาวบ้าน ดังนั้น ตอนนี้ผมจึงทำตัวไม่ค่อยจะถูก รู้ชัดแล้วว่าอีกคนมีเจ้าของเป็นตัวเป็นตน ความสัมพันธ์ของเราจบลงไปอย่างสมบูรณ์ และมันคงเหลือเพียงความรู้สึกของผมเพียงฝ่ายเดียว ผมเลิกคิดฟุ้งซ่าน จัดการธุระตัวเองให้เสร็จ และรับไฟฉายคืนจากน้อง ลุนหลังให้อีกฝ่ายเดินนำออกไปก่อน แล้วคอยประกบข้างหลังให้ จะจับมือยังกลัวไม่เหมาะสมเลย พระเอกชิบหาย แล้วเดินไปขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ที่ป้อมสักหน่อย เบลพยักหน้ารับรู้ เดินนำผมไปที่รถ ผมหยิบขนมที่ซื้อทิ้งไว้บนรถจนเต็มมือ ก่อนจะพาน้องไปยังสถานที่ปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อุทยาน มามามา น้ำกำลังเดือดพอดี กาแฟคนละแก้วจะได้สดชื่น ผมกับเบลรับแก้วกระดาษที่ใส่ซองกาแฟ ทรี อิน วัน ไว้ด้านในมาคนละแก้ว ก่อนจะเดินนำพี่ทรงยศไปที่เก้าอี้สนามที่อยู่หน้าป้อม มึงนั่งเลย เดี๋ยวกูนั่งนี่ ผมเสียสละให้เบลนั่งบนเก้าอี้พับได้ที่มีเพียงสองตัว ส่วนตัวเองถอดรองเท้าแตะวางลงบนพื้นดินเพื่อรองนั่ง ก่อนต่างคนจะจัดการเทกาแฟของตัวเองออกจากซอง กาแฟสองแก้ววางบนโต๊ะเล็กๆตรงกลางระหว่างเก้าอี้ เพื่อรอรับน้ำร้อนที่พี่เขาจะเอามาเติมให้ เอ้า ไม่นั่งเก้าอี้ละคุณ เดี๋ยวผมไปยกเก้าอี้พลาสติกตัวนู้นมานั่งของผมเอง ไม่เป็นไรครับ นั่งพื้นเนี่ยแหละ จะได้ยืดแข้งยืดขาซะหน่อย ลูกพี่นั่งตามสบายเลย ผมตอบไปแบบนั้นเพราะความเกรงใจ พี่ทรงยศเทน้ำร้อนใส่แก้วกาแฟให้เราในปริมาณที่พอเหมาะ เบลพับซองกาแฟจนเล็กแล้วใช้คนกาแฟในแก้วให้เข้ากับน้ำ นึกว่าจะเคยอยู่สบายๆจนทำแบบนี้ไม่เป็นซะแล้ว แล้วนี่จะไปไหนกันต่อ กลับเข้ากรุงเทพหรือไปสังขละ เข้ากรุงเทพครับ อ๋อ เดินทางกันซะมืดค่ำเลย ขับรถขับลาระวังกันด้วยล่ะ ผมคุยกับเจ้าหน้าที่ต่อไปเรื่อยๆ โดยมีเบลนั่งจิบกาแฟฟังอยู่เงียบๆ จนเมื่อผมเห็นว่าได้เวลาอันสมควรแล้วจึงขอตัวเดินทางต่อ ไม่สนใจกางเต็นท์นอนเอาบรรยากาศหน่อยเหรอ ตีสี่ตีห้าค่อยกลับกันก็ได้นะ ตัวผมน่ะไม่ติดอะไร เต็นท์ส่วนตัวก็มีอยู่บนรถ แต่น้องคงไม่สะดวกเท่าไหร่ ผมไม่อยากทำให้เบลอึดอัด อีกอย่างก็กลัวว่าน้องจะลำบากกับการนอนกลางดินกินกลางทราย เพราะไม่รู้ว่าเบลจะลุยได้แค่ไหน ไว้โอกาสหน้าแล้วกันลูกพี่ แต่ผมฝากรถไว้หน่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคนมาเอา ผมจะขับรถกลับด้วยกันคันเดียวอะครับ เฮ้ย จะทิ้งรถไว้แบบนี้ได้ไงคุณ เบลท้วง หรือจะให้ทิ้งรถมึงแล้วกลับรถกู ราคานี่เทียบกันไม่ได้เลยนะ ไม่เป็นไร กลับรถคุณก็ได้ เบลท่าทางจะเอาจริง แต่ผมไม่เห็นด้วย รถเบลคันเดียวซื้อรถผมได้อีกเป็นสิบเลยมั้ง ถึงแนวโน้มจะหายมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ผมก็ไม่ประมาทพอที่จะเสี่ยง พรุ่งนี้กูจะให้ลูกน้องมาเอาแต่เช้าไม่ต้องห่วงหรอก ก็ให้ลูกน้องคุณมาขับรถผมแทนแล้วกัน ผมอ่านออกว่าเบลกำลังเกรงใจผม นั่นไง ถึงบอกว่าให้กางเต็นท์นอนที่นี่กันก่อน อากาศดีด้วยนะวันเนี้ย ผมไม่เก็บค่ากางเต็นท์ด้วย ที่นี่หิ่งห้อยเยอะนะ ออกมาทีนี่สว่างวาบไปทั่วชายป่าเลย หิ่งห้อยเหรอครับ ใช่ อยู่กรุงเทพคงไม่มีให้เห็นละสิ เคยเห็นของจริงหรือยัง เบลส่ายหน้าทันที แววตาดูตื่นเต้นเมื่อได้ยินชื่อสัตว์ที่มีคุณลักษณะพิเศษ สามารถเปล่งแสงออกจากตัวได้ งั้นก็กางเต็นท์นอนนี่แหละ ผมมีเต็นท์ให้ยืม ไปกางใกล้ๆลำธารตรงนั้นน่ะ ทำเลดีนะ หน้าหนาวนี่นักท่องเที่ยวแย่งกันไม่หวาดไม่ไหว จริงเหรอครับ มึงจะนอนเหรอ คุณรีบกลับหรือเปล่าล่ะ จะนอนก็นอน กูมีเต็นท์อยู่บนรถ แล้วก็ยืมพี่เขาไปอีกหลัง ได้ได้ ถ้าจะจุดไฟก็หากิ่งไม้แถวนั้นแหละ ระวังใบไม้แห้งหน่อยแล้วกัน ก่อนนอนก็ดับให้สนิทนะ เดี๋ยวดึกๆผมจะเดินไปตรวจตาให้อีกที ครับ ขอบคุณนะครับลูกพี่ ผมอาศัยแสงไฟจากไฟฉายที่เบลคอยส่องให้เพื่อกางเต็นท์ ซึ่งก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที เพราะผมค่อนข้างจะชำนาญ และคุ้นเคยกับการนอนเต็นท์เป็นอย่างดี เต็นท์สองหลังถูกกางติดกันที่ข้างลำธาร คืนนี้คงได้นอนฟังเสียงน้ำไหลชัดเจน หิ่งห้อยเริ่มเรืองแสงอยู่ตามชายป่า เบลยืนมองด้วยสายตาเป็นประกายเหมือนเด็กๆที่ตื่นเต้นกับการไปเที่ยวสวนสัตว์แล้วเจอยีราฟคอยาว สวยจัง อืม สวย ไม่ใช่หิ่งห้อยหรอก เบลต่างหากที่สวยที่สุดในสายตาผม ณ ตอนนี้ คุณจะนอนเลยไหม มึงล่ะ ง่วงหรือยัง น้องส่ายหน้าแทนคำตอบ ดูก็รู้ว่าอยากดื่มด่ำบรรยากาศต่อ เห็นเบลกับธรรมชาติในตอนกลางคืนแบบนี้ ผมก็รู้สึกแปลกใหม่ จากที่เคยเจอกันแค่ในเมืองที่สว่างสว่าง ตอนนี้หันไปทางไหนก็เจอแต่ต้นไม้และไร้ซึ่งผู้คน งั้นเดี๋ยวกูก่อไฟให้ ยุงจะได้ไม่กัด ถ้าจะนั่งดูหิ่งห้อยอ่ะ เมื่อกี้ยังไม่แกะขนมกินเลยไม่ใช่หรอ เดี๋ยวก็หิวจนปวดท้อง แค่กาแฟมันไม่พอหรอกนะ อืม เมื่อกี้เกรงใจพี่เขาไม่กล้ากินอ่ะ เบลทำปากยื่น ยกมือลูบท้องอย่างน่ารัก น่ารักจนผมต้องเสมองไปทางอื่น เพราะแค่นี้ก็หวั่นไหวจนแทบจะทำผิดศีลธรรมอยู่แล้ว ถือไฟฉายให้หน่อย เดี๋ยวก่อไฟให้ ผมเดินหากิ่งไม้แห้งที่อยู่ใกล้ๆมาพอประมาณ กะว่าจะก่อแค่กองไฟเล็กๆ ใช้เท้าเขี่ยใบไม้ที่ร่วงอยู่บนดินให้กระจายไปไกลๆ เพื่อป้องกันไฟไหม้ แล้วลงมือจัดการก่อไฟให้ติดอย่างง่ายดาย มานั่งสิ ผมถอดรองเท้าแตะทั้งสองข้างของตัวเอง เพื่อแบ่งเอาข้างหนึ่งไว้ให้น้องรองนั่ง แอบเห็นว่าน้องมองรองเท้าแบรนด์เนมของตัวเองและคงประเมินแล้วว่าไม่เหมาะแน่ๆที่จะนั่งทับ จึงยอมนั่งลงบนรองเท้าคู่ละไม่กี่ร้อยของผมแต่โดยดี ยุงเยอะเนาะ ก็นี่มันในป่า แขนน้องแดงไปหมดเพราะรอยเกา ผมก็ลืมไปเสียสนิทว่าควรระวังเรื่องนี้ จึงหันไปค้นเป้สารพัดประโยชน์ของตัวเองเพื่อหายาหมองให้น้องทาแก้คัน เอานี่ ทาซะ ขอบคุณครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนคงดึงแขนมาทาให้แล้วแหละ ง่วงเมื่อไหร่ก็บอกนะ ครับ เราสองคนนั่งเงียบอยู่ข้างๆกัน เบลเงยหน้ามองดวงดาวบนฟ้าด้วยแววตาชื่นชม ส่วนผมก็ลอบมองเสี้ยวหน้าของน้องเป็นระยะระยะด้วยสายตาแบบเดียวกับที่น้องมองดาว ช่วงนี้สบายดีใช่ไหม อืม คุณล่ะ ก็เรื่อยๆ ยังทำงานหนักอยู่เหรอ ผอมลงมากเลยนะ เขาเรียกว่าหุ่นดี ผมทำให้เป็นเรื่องตลก เบลจะรู้บ้างหรือเปล่าว่าสาเหตุที่สภาพผมเป็นแบบนี้เพราะอกหักทั้งๆที่ยังไม่เริ่ม แต่น้องไม่รู้นั่นแหละดีแล้ว ผมไม่ต้องการให้น้องรู้สึกผิด เพราะมันไม่ใช่ความผิดของน้องเลย เคยมาเที่ยวแบบนี้กับครอบครัวไหม ไปบ่อย บ้านกูชอบเที่ยว ยิ่งตอนดึกๆนะ ถ้ามีเวลาพ่อกับแม่ก็จะพาไปทันที ผมก็เหมือนกัน ตอนเด็กๆอะนะ ผมสัมผัสได้ถึงน้ำเสียงเจือความเศร้า จากที่รู้จักกันมา เบลไม่ใช่คนที่มีความสุขในชีวิตครอบครัวนัก หลายครั้งที่ผมเห็นน้องตวาดใส่แม่ผ่านทางโทรศัพท์ แล้วตอนนี้ล่ะ อืม <laughs> จำไม่ได้แล้วว่าไปเที่ยวกับพ่อแม่ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ แม้ปลายประโยคจะติดเสียงหัวเราะในลำคอ แต่ก็ไม่ได้น่าขัน ตาคู่สวยจ้องเข้าไปในประกายไฟที่กำลังลุกโชนอยู่ข้างหน้า หยิบไม้ใกล้มือมาเขี่ยเล่น เหมือนไม่รู้ว่าจะเอามือไปวางไว้ตรงไหน บ้านกูก็ไม่ได้ไปไหนด้วยกันนานแล้ว ต่างคนต่างก็มีภาระหน้าที่ ส่วนมากตอนโตขึ้น กูก็ไปกับน่านแค่สองคน มีพี่น้องดูไม่เหงาดีเนอะ ก็ถ้าอยู่บ้านด้วยกันก็ไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่ ผมกลัวว่าถ้าพูดอะไรออกไปเยอะจะไปสะกิดความรู้สึกของน้อง ก็เลยหาประโยคที่คิดว่าจะมีความเป็นธรรมดามากที่สุด ถ้าผมมีพี่น้องผมจะเป็นยังไงนะ จะทะเลาะกันเพราะว่ามีแต่คนเอาแต่ใจหรือเปล่า มันก็ต้องมีบ้าง กูกับน่านก็ทะเลาะกันบ่อยนะ แม้ส่วนใหญ่น่านจะทะเลาะอยู่คนเดียวแล้วก็ผมมีหน้าที่ยอมก็เถอะ แล้วต้องยอมน้องปะ <laughs> ไม่ยอมก็โดนแม่ทุบเอานะสิ <laughs> แต่น่านก็ดูเป็นเด็กดีไง คงจะไม่ปวดหัวเท่าไหร่หรอกมั้ง อืม ไม่ค่อยตีกันหรอก เบลพยักหน้าเหมือนบอกว่าได้ยินแล้ว สายตายังคงจับจ้องอยู่ในกองไฟ แล้วนี่พ่อกับแม่มึงรู้หรือเปล่าว่ามึงมาที่นี่ รู้มั้ง คงเห็นในไอจี เออ ดีแล้ว ท่านจะได้ไม่เป็นห่วง รู้ไม่รู้ก็มีค่าเท่าเดิมแหละ ผมไม่ได้มีอะไรให้เป็นห่วงนี่ โตโตกันละ ตัวแค่นี้เนี่ยนะ ผมเผลอยื่นมือไปโยกหัวน้องด้วยความเอ็นดูเด็กมีแผลใจ ถึงแม้จะยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายในครอบครัวของเบลก็ตาม แต่จากประสบการณ์ ผมก็สัมผัสได้ว่าครอบครัวคงไม่ได้สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นัก ผมเคยเจอเคสคนใกล้ชิดที่มีปัญหาแบบนี้ตอนน้องพาย แต่น้องพายก็ยังโชคดีที่มีเฮียพับคอยดูแลอยู่ถึงแม้จะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ ผมจึงเปรียบเทียบเรื่องของน้องพายกับสิ่งที่เบลเจออยู่ไม่ได้ <laughs> เหมือนเด็กมีปัญหาปะ เบลหันมามองผมยิ้มยิ้ม ผมพยักหน้าตอบแล้วยกยิ้มมุมปากกวนๆกลับไป ก่อนจะเผลออ้าปากหาวเพราะความง่วงและเหนื่อยล้าจากการขับรถ ง่วงก็ไปนอนเถอะ แล้วมึงล่ะ ก็จะไปนอนเหมือนกัน งั้นก็เข้าเต็นท์ไปก่อน เดี๋ยวกูจัดการดับกองไฟนี่แล้วกูจะเข้าเต็นท์กูเหมือนกัน อ่ะฮะ เบลลุกขึ้นยืนบิดตัวยืดเส้นยืดสายอยู่สักพักแล้วหายเข้าไปในเต็นท์ ดูก็รู้ว่าพอใจที่ผมยังเฝ้าอยู่ด้านนอก ถ้าเดาไม่ผิดคงจะรีบข่มตานอนให้หลับก่อนที่แสงไฟจะหมดไป ผมถ่วงเวลาออกไปอีกสักพัก กะว่าจะให้น้องนอนหลับผมถึงจะไปนอนบ้าง ระหว่างนั้นก็นั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย หนึ่งในเรื่องที่คิดก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของเบล ได้มาเจอหน้าแบบนี้แทนที่ผมจะหายคิดถึง แต่ผมกลับรู้สึกคิดถึงมากกว่าเดิมซะอีก ประโยคสนทนาที่เคยธรรมดาอยู่แล้ว ตอนนี้ธรรมดามากกว่าเดิมเพราะความห่างเหิน อดโทษตัวเองไม่ได้ที่ทำพลาดจนต้องเสียน้องไปให้คนอื่น ยังไม่ทันที่ผมจะดับไฟให้มอดมิด เสียงรูดซิปจากเต็นท์ก็ดังขึ้นจนผมต้องหันไปมอง ดวงหน้าเล็กๆโผล่ออกมาแล้วมองผมตาแป๋วเหมือนมีอะไรจะพูดแต่ก็อึกอัก จนผมต้องชิงพูดขึ้นก่อน นึกว่าหลับไปแล้ว ไม่ไหวอะ นอนคนเดียวไม่ได้จริงๆ มืดมากเลย กลัวด้วย นอนเต็นท์เดียวกันไม่ได้หรอ ระยะห่างของเราตอนนี้โคตรทำให้ผมอึดอัดเลย อยู่ตรงหน้าแท้ๆ แม้แต่ปลายเล็บยังไม่กล้าแตะ